สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกับพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขโชคลาภกับป้าปานะครับป้าปาเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขหางเดียวเพิ่นก็ซื้อไว้แล้วพร้อมนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขหางเดียว แล้วเพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว จะเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวเข้าไป ถามป้าปาพร้อมกันเลยครับ
เดาเอาแม่เป็นตัวเลขหาไหมคะ
เห็นเป็นโตเลยสบ
เอาอีออดคายเอานี่แหละ
ฮะ
น่าไปออดคายเอาอยู่ อันมันห้ามเขาที่เป็นเลขหา แต่ว่าข่อยเบิ่งอยู่ทั้งเครื่องนี่ก็มันก็คือเลขเปียกอยู่แต่ว่ามันยังถึงคนว่าทั้งแต่กับเมียนั่งเขากันสีเบิ่งอยู่
เห็นอยู่หม่องจังใด
โอ้ยมันก็อยู่อัน
อยู่หม่องเขาเจ้าทาแป้งหลายๆบ่
เพิ่นเอาอัน เพิ่นถือ เพิ่นก็เลยเอาอันนั้นไปไหมเอาอันอิหยังก็
เพิ่นจังซี่
เอาน้ำแดงไปนั่นแหม
แม่ใหญ่อ้วนนั่นถือสามตัว
เออ
แม่นบ่
แม่ถึงถือ
แม่ใหญ่ฮอดนี่ถือสองตัวบนล่าง ถือทั้งบนทั้งล่าง วันนี้เพิ่นก็เลยสิเอาของไปแก้บน ของไปถวายไปไหว้ เพิ่นเลยไปซ่องอีกไปขออีกบ่
เออขออันขอไปกวดสลากวดสลาแล้วอันนี้ถึงได้ว่ามาอันนั้นน้ำกันแน่ว่าซั่น ก็เลยไอ้ มันเอาแป้งทามันก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ลูบดีดีแล้วเฮ็ดดีเพิ่นว่าเฮ็ด มันสร้างเฮ็ดอันนี้อันนี้ก็เบิ่ง
มือคุมรุมคิมริม
เพิ่นเฮ็ดดีแหมเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดอ่อนเฮ็ดอันนั้นคักสิได้เอาไม่ใหญ่อันนี้
คอยรูปส่วนไปส้นไป
เพิ่นเฮ็ดดีคักเนาะดูแล้วเพิ่นก็แหมเพิ่นก็บ่รู้ อันนี้อัน มันเป็นว่าโอ้ยเฮ็ดได้เลยค่ะอันนั้นว่าซั่น ย่างไปฮอดแล้วก็โอ้ยมันก็งามคักสิให้เอาคันบ่มีนี่ข่อย แต่ว่างวดก่อนข่อยเบิ่งกับแม่ครูเลขหากับเลขสี่งามงามบ่ออกหาหาสี่สี่แหม งวดก่อนเพิ่นก็ได้อยู่นี่ได้ล่ะยายครู อิหยังคือก่อนหาสี่สี่อิหยัง หาเก็ดเก็ดหา
เออ57 57กับ85เนาะ
เออเพิ่นก็เอาอยู่หั่นล่ะ แต่ที่นี่อันลูกว่ามันว่าอันเอิ้นข่อยไปเบิ่งเพิ่นว่ามาเบิ่งแม่มาเบิ่ง เฮ้ยสมางามคักแต่เลขหานี่เลขหานี่เลขสี่ ว่าเขาบ่เห็นดอกเห็นแต่เลขหางามอีหลีแต่ว่าบัดนี้มันอยู่ใต้ลงมาอีกบ่แม่นหม่องเก่า
บ่ต่อกันบ่อยู่ใต้หม่องหันลงมาอีก
ใต้ลงมาอีกแต่ว่าเป็นซ่องมันเป็นอันนั้นอยู่หั่นโอ้ยข่อยอย่างนี้ก็เป็นทะเบิ่งไปมันสิยังบ่
มื้ออื่น
เออคันยังนี่ข่อยว่า มันบ่แม่นว่าเฮาเบิ่งเดาไปว่าจินตนาการว่าเลขหาคือ
ลายไม้แตกไปติ
มันบ่แม่นลายไม้เลยล่ะ
มันจะเป็นโตเลย
เออเป็นโตงามค่ะสิได้ข่อยบ่เคยเห็นข่อยเบิ่งข่อยบ่เคยเห็นแต่นี่แค่นี้แหละข่อยเห็นมันคัก แล้วว่าสิเอาอันนี้อาจารย์มาก็ใส่แล้วก็ไม่ถึง
อ๋อเสียมาใส่ให้หยัง
จักแล้วมันมาตัว
บ่พากันเห็นนั่นนั่นบ่
เห็นหยัง
บ่เห็นหมดทั้งสองตัวสามตัวบ่
บ่พี่ถึงเพิ่นเห็นอยู่แต่ว่าเขาบ่เห็น ไม่แต่เพราะว่ามันตัวน้อยๆนี่อาจจะมาเบิ่งเลขแปดนี่ว่าซั่นอันนี้ใหญ่เพิ่นว่าเลขแปดเขาก็เห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นคัก มียานางสี่ก็เบิ่งเพิ่นว่าอันอิหยัง 825 ให้อีหยังหั่นล่ะ ตั้งแต่น้อยๆ ดอกฟองดำๆ นี่ถึงได้ไปเบิ่ง โอ้ย อาปามาเบิ่ง มาเบิ่ง ซั่น แปด แต่ว่ามันตัวน้อย ว่าซั่น เพิ่นว่า นี่น้อยๆ นี่ ว่าซั่น แต่ว่ามันเป็นดำๆ ดอก อันเป็นฟองดำๆ แต่ว่าอันเพิ่นเคยบอกว่าฟองดำเด้ เป็นฟองเลข 5 งามคักคัก ว่าหาก็ยังคิดว่าได้เศร้าอยู่ ก็ยังว่า อ๋อ ไปซื้อ ก็ยังเคยเป็นเลข 5 ได้ หันเฮาคิดเป็นบ่
คันเฮาจินตนาการไว้
ไป อันนี้แม่นมันตัวน้อยเด้ ตัวบางแง่เพ้อเวอร์ เบิ่งผีก็เห็นผีเพ้อเวอร์เลย เป็นอันลงมา มันเป็นลายใหม่พร้อม ว่าหันก็นั่งอยู่นี่ก็ยังคิดว่าอยู่ โธ่ ซื้อนำอย่างอื่นเลย เพราะว่าคันซื้อตัวอย่างนี้มันบ่เกินคานนะ
กะว่าสิซื้อตัวใด
เขาสิเอาเลขอันนั้นแล้วใส่ ก็คิดว่า
สิเอา 85 ไปจังซี่บ่
58 ก็คิดว่าได้ อันนี้ก็เป็นอันหา อันคนมันเลขตัวเดียว ให้เอาหยังใส่ก็ได้จังซี่แหม เขาเลยคิดว่าสิเอาใส่นะ
สิเอาตัวเห็นนี่ไปใส่เลย
เออ
สิเอาว่าเป็น 85 เลย
เออ 85 58 จังซี่
เอาเป็นแต่เปลี่ยนจังซี่ได้ไปถามแม่ยายอ้วนกับแม่ยายเถิงนี่นะ
นี่แต่ออดเป็นผู้ไทยเอา ฮะ
ฮะ
สี่คนบ่ค่อยเอา เนี่ยออดเพิ่นมารุ่นหมู่เพิ่นฟ้าวบอกเพิ่นไทยเอาอยู่ งามคัก สิได้เบิ่งไกลๆ พี้เนาะ มันเป็นผ้า มันเป็นน้ำอันนั้นเด้
มันบ่แม่น
ก้อนไว้อยู่จังซี่เนาะ ก้อนไว้หน้าจังซี่เนาะ ก็ลูบมาสิ มันสิเป็นลงมาจังซี่เลย เป็นต้องตัดกันกับลายใหม่เลยเด้ สิเป็นตัดกันเป็นเลข 5 งามคักสิได้อย่างนี้
มันได้ตัดกวางลงมาเลยบ่
เออ มันสิลงมาจังซี่เลย มันสิบ่ได้เป็นไปนำอันนั้นเด้
มันบ่แม่นว่ามันสิแหงเป็นลายๆ ไปบ่
บ่
เป็นโตเลยเนี่ย
เพิ่นอันเอามือลูบ ลูบ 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 ก็เลยถือไปหยัง บอกว่าหัวซ่าแล้วเขาเนาะ อันนั้นซั่น ห้า คืองามแท้ซั่น
เพิ่นเว้ากัน
เออ ไปย่างไปเบิ่ง โอ้ย มันบ่แม่นว่า เอา เลข 5 อยู่ไส เป็นจังได๋ เขาคือเป็นบ่อัน มันเป็นเลข 5 เลยเนาะ เป็นเลขร่องใหญ่ๆ บ่แม่นลายใหม่ บ่แม่นลายดำ ลายหยังนี่อย่างนี้ เขายังบอกว่าจะออดอยู่ เอาไปเบิ่งมาเบิ่งอีก มันสิยังบ่ มันสิมีบ่นะ เขาเคยเห็นได้เที่ยวเลย
เอากับมื้ออื่นเอาไปเบิ่งใหม่สิเห็นบ่เนาะ
จังว่านั่นแหละ เอาไปเบิ่งใหม่มื้ออื่น มันไปจังหา
แต่ว่าคันไปเบิ่งหม่องเดียวกันนี่ค่อยสิเห็นเด้ แล้วอันผู้หนึ่งเห็นไว้หม่องหนึ่ง ไปผู้ไม่ไปบ่เห็น
ข้อยคิดว่าบ่หาแต่บอกคันยัง บ่หาแต่ไปเบิ่งสิเห็นเลยคัน
แต่ว่ามันก็เป็นโชคไผโชคมันนี่ล่ะ
จังว่านั่นล่ะ
คันผู้บ่มีโชคไปเบิ่งก็บ่เห็น
แต่ว่าข้อยว่าคันมันไปเบิ่งคันยังอยู่นี่ก็ธรรมดา คันบ่ยังเป็นมาลายแล้วนี่แฮงสิคักนะ
ไม่ว่าเนี่ย
ไปไส
ทำงาน
บ่
หยุดพัก
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว จบ
แล้วแล้ว จบแล้ว พอดีก็ผู้ว่าพอดีก็สิไปวัดไปหยัง
ได้ไปนั่นติ ไปจังหันไปหยังติปะเนี่ย
จังหันไป
เอามื้ออื่นเพิ่นมาฮอดแต่เช้าบ่
ว่าจังซั่นล่ะว่า
มาฮอดแต่เช้าพอดีตัวไปจังหัน
นั่นล่ะ
เดี๋ยวไปจังหันสิแวะไปเบิ่งนำอยู่หั่นน่ะ
ไปเบิ่งเด้อ มันงามคัก อยากให้คนเห็นแหม อยากให้คนไปเห็น อยากให้เบิ่ง มันสิเห็นมัน
อันผู้บ่เชื่ออันที่
เออ
นี่ล่ะเขาเจ้ามาทาสีช้าง เขาเจ้าได้สามตัวตลอด แต่ว่าสี่งวดห้างวดอะ
ข้อยย่างมากับเมียถึงข้อยย่าง ข้อยว่าคันบ่มี มันเป็นไปได้อยู่บ่ แต่ว่ามันเห็นคักกันนะ เพิ่นต้องให้ เพิ่นเฮ็ดให้เห็นไปเฮ็ดไปเลย
ให้เห็นปานนี้ติ
เออ ซุเทื่อยังเดาไปว่า โอ้ ที่ไป
แต่ว่าป้าเห็นตัวเดียว
ตัวเดียว งาม
เห็นตัวเดียว แล้วสิเอาไปใส่กับเลขผู้อื่น
จะเอาไปใส่กับเลข
เออ สิเอาไปใส่กับตัวมันดัง สิเอา 85 สิหางเดียวนี่เน้นๆ เลยแม่นบ่
85 58 เพราะว่ามันออก มันห่างกันจักงวดละบาท สามสี่งวดอยู่เนาะ
ใส่
85 มันออก 85 58 ช่วงอันสุดอันเนี้ย มันออก
ได้สามนี่งวดที่สี่
เออ
มันห่างกันงวดที่สี่
เห็นบ่
ก็บ่ได้มันขึ้นบนก็ได้เด้ล่ะ แต่กี้มันลงล่างแม่นบ่ล่ะ
เห็นบ่
85 มาล่าง
อัน 79 97 เห็นบ่ มันก็ออกบ่ทันได้โดนเด้
แม่น มันก็ไล่กันมาหั่นล่ะ มันออก 79 97 แล้วมาออก 85
จังว่าเนี่ย
นั่นน่ะมันออก
เอาพื้นไป
มันออก 97 กับอัน 91 มันก็ต่อมาก็มาออก 57 กับ 85
สนั่นแล้วเนาะ ได้คักอีหลีนี่ 91 กับ 79 ไหม
เอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
บ่ซื้อจักตัวเลย
บ่
เสียเงินจักบาทได้งวดนั้น
เอ้ย ได้คักเลย
น้องตุ่มซื้อก็ถือ
ถือทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนั้น
ทั้งบนทั้งล่างอันนั้น ตอนนั้นอีตุ่มก็ได้
นี่เด้อครับเด้อ เลขป้าปาเพิ่นไปเห็นนะครับ อยู่นำภูมิเจ้าที่เพิ่น นำตะเคียน แม่ตะเคียนนะครับ เพิ่นเห็นเลข 5 ตัวเดียว เพิ่นก็เลยว่า 8 นี่มันดังแฮง เพิ่นก็เลยจับมาใส่ 8 นะครับ แต่ว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อหลังแอดมินก็สิไปเบิ่งคือกันนะครับ ว่าแม่นบ่ แต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ลองเบิ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แน่นอน อาจจะโชคดีก็ได้ งวดมื้อหั้นแม่ใหญ่ปาเพิ่นบ่ได้ซื้อ